สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องคนโลโซบ้านนอกครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวปราสาทตาควายครับ ซึ่งเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่บริเวณช่องตาควายในเขตบ้านไทยนิยมพัฒนา ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นปราสาทหินศิลาแลงครับ ตั้งทางด้านทิศตะวันออกของปราสาทตะเมือนธม ที่อยู่ห่างไปประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเองครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปข้างบนภูเขาครับ ซึ่งปราสาทตาควายนี่จะตั้งอยู่บนภูเขาครับ มันจะมีบันไดทางเดินขึ้นไปครับ นี่ครับบรรยากาศ ตรงบันไดครับที่จะเดินขึ้นไป ขึ้นไปได้สองทางนะครับ อันนี้เป็นทางที่ขึ้นทางฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ปราสาทตาควายเนี่ยครับ เป็นศาสนสถานขนาดเล็กนะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ ต้องเดินขึ้นไปอีกครับ อันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูตรงทางขึ้นก่อนครับ นี่ครับเห็นพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีก้อนหินใหญ่ที่มีต้นไม้นะครับ เหมือนสิ่งมีชีวิตเลยครับ นี่เป็นก้อนหินแล้วก็มีรากต้นไม้รัดไว้กับก้อนหินนะครับ นี่ครับ สุดยอดนี่ น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆครับ นี่พุทธรูปครับ นี่ครับ ทางที่จะเดินขึ้นไปที่ปราสาทนะครับ ไปครับ ไปชมปราสาทตาควายบนเขาด้วยครับ นี่ครับ มีบันไดขึ้นไป เป็นธรรมชาติสุดๆเลยครับ นี่นี่อยู่บนภูเขานะครับนี่เห็นไหมครับ ไม่ไกลครับ ใกล้ถึงแล้วครับ นี่ จากนี่มาก็ประมาณแค่ร้อยเมตรกว่าเองครับ นี่ผ่านตรงนี้ครับ อยู่ทางซ้ายมือครับ นี่ครับ ปราสาทตาควาย ถือเป็นศาสนสถานขนาดเล็กนะครับ ซึ่งศาสนสถานขนาดเล็กแห่งนี้นะครับ เพิ่งเป็นที่รู้จักเมื่อไม่นานมานี้ ชื่อปราสาทเรียกตามชื่อช่องเขาอันเป็นที่ตั้งคือช่องตาควายนะครับ จากการสำรวจของคณะกองบรรณาธิการวารสารเมืองโบราณ ซึ่งเป็นการสำรวจที่ให้ข้อมูลของปราสาทองค์นี้ได้ดีครับ ใน ที่สุดเลยนะครับ ทำให้ได้ข้อมูลว่าปราสาทตาควายเนี่ย เป็นปราสาทหินทรายองค์เดียวโดดๆเป็นปราสาทที่สมบูรณ์มากครับ ไม่พบหลักฐานของอาคารชนิดอื่น และศิลาจารึก ที่จะช่วยอธิบายประวัติความเป็นมาได้นะครับ ปราสาทตาควายนะครับ ตัวปราสาทก่อด้วยหินทรายนะแม้จะเป็นเพียงก่อขึ้น รูปไว้ แต่ก็ยังคงสภาพสมบูรณ์อยู่มากเลยครับ ชั้นหลังคายังอยู่ครบ มีผังเพิ่มมุมนะครับ มีมุกทางเข้าที่ด้านทั้งสี่ คือแบบแผนทั่วไปเนี่ยของปราสาทหินในสมัยเมืองพระนคร แต่เนื่องจากไม่มีลวดลายสลักทำให้การกำหนดอายุทำได้เพียงคร่าวๆอ่าก็ คิดว่าน่าจะอยู่ระหว่าง พุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด นะครับ องค์ปราสาทสร้างขึ้นตามแบบแผนทั่วไปครับของปราสาทหิน ในสมัยเมืองพระนคร เห็นไหมครับ สวยงามทีเดียวครับ เป็นปราสาทที่ถือว่าสมบูรณ์มาก ซึ่งปราสาทตะเมือนธมและปราสาทตะควายนะครับ แห่งเทือกเขา พนมดงรักนี้นะครับ เป็นประจักษ์พยานถึงความเชื่อศรัทธา ของผู้คนในอดีตที่มีต่อเทพเจ้านะครับ พระศิวะนะครับ อยู่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูดูครับข้างในนี่โอ้สมบูรณ์จริงครับ นี่มีที่บูชานะครับ เข้ามากินธูป สุดยอดเลยครับ เป็นที่บูชาสักการะ นะครับ ข้างบนก็ ทึบเลยครับ สมบูรณ์มากไม่มีผุพังเลยครับ สวยงามทีเดียว หินก้อนใหญ่ที่ตั้งเป็นนี่นะเขาไม่รู้เอามาได้ยังไงนะ สุดยอดจริงครับคนสมัยก่อน สวยงามมากครับ นี่ ยังคงสภาพ อยู่ดีเลยครับ ปราสาทตาควาย ไม่เหมือนปราสาทอื่นที่มีผุพังมีชำรุดแล้วก็ปรับปรุงครับซ่อมแซม นี่ครับบรรยากาศอยู่บนเขานะครับนี่ อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นเป็นประเทศกัมพูชาแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นประเทศไทยเราดูครับแผ่นหิน หินทรายใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่รู้เอาขึ้นมาได้ยังไง สุดยอดจริงครับ ดูครับ ดูหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆเลยครับ นี่ข้างบนครับปิดทึบหมดเลยนะครับ ข้างในสวยงามประณีต เป็นการเอาหินวางทับกันเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ แต่ที่สงสัยว่าเขา ใช้หินเนี่ยใหญ่ๆนี่เขา เอา ขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เห็นไหมครับนี่ ภาพทั้งหมดนะครับของตัวเต็มของปราสาทเลยนะครับสวยงามทีเดียว ดูครับยอด สุดยอดเลย เอาขึ้นไปได้ยังไง ทำได้ยังไง นะครับนักประวัติศาสตร์คาดการณ์นะจากรูปทรงของตัวปราสาท ว่าปราสาทนี้น่าจะสร้างในช่วงปลายสมัยนครวัด นะต่อตอนต้นสมัย บายนนะครับระหว่างรัชกาลพระเจ้าสุริยวรมันที่สองถึงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด นะครับศาสนสถานถูกสร้างขึ้น ในคริสตศตวรรษที่สิบเอ็ด เพื่ออุทิศแด่พระศิวะนะครับ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมใกล้ชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็เป็นปราสาทที่เป็นข้อพิพาท ระหว่าง ไทยกับกัมพูชาณตอนนี้ด้วยนะครับ นะครับ สุดยอดจริงครับสวยงามครับ